เจริญพร ญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพพระมหาด็อกเตอร์พินิจสุนทโรจากวัดศรีบุญเรือง วันนี้พาเราท่านทั้งหลายมารู้จักกับวัดศรีบุญเรืองแขวงหัวหมากเขตบางกะปิกรุงเทพมหานคร วัดศรีบุญเรืองสร้างมาตั้งแต่สมัย รัชกาลที่สามแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ เริ่มต้นจากวัดนี้มาจากแรงศรัทธาของชาวบ้านชุมชนที่อยู่รอบๆนะหรือว่าชุมชนหัวไผ่ สร้างวัดขึ้นมาเพื่อเพื่อให้ลูกให้หลานได้มีโอกาสทำบุญนะเริ่มต้นวัดนี้ชื่อว่าวัดธรรมนบนะจากนั้นได้เปลี่ยนตามชื่อหมู่ชุมชนที่อาศัยอยู่รอบๆวัดนะเป็นวัดหัวไผ่ และต่อมาได้เปลี่ยนเป็นวัดศรีบุญเรือง จนถึงปัจจุบัน วัดศรีบุญเรืองอยู่ รามคำแหง ซอยร้อยเจ็ด นะเป็นวัดที่เป็นวัดราชนะมีพระภิกษุสามเณรอาศัยอยู่จำนวนร้อยถึงสองร้อยรูปเพราะว่าเป็นวัดที่ส่งเสริมสนับสนุนการเรียนนะมีการเรียนการสอนของพระภิกษุสามเณร นะสามฝ่ายด้วยกันก็คือ โรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกสามัญมีม หนึ่งถึงม หก รับลูกๆหลานๆเยาวชนชายบวชเป็นสามเณรเข้ามาเรียนนะในวัดศรีบุญเรืองเป็นโรงเรียนที่อยู่ประจำที่นี่ อีกโรงเรียนหนึ่งคือโรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกธรรมเปิดสอนนักธรรมชั้นตรีโทและก็เอก และอีกโรงเรียนหนึ่งคือโรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกบาลีนะมีปริญญาธรรมหนึ่ง สองปริญญาธรรมสามและปริญญาธรรมสี่ประโยคนะเป็นวัดที่ ส่งเสริมสนับสนุนทางด้านการศึกษา นะเป็นวัดที่อยู่คู่กับชุมชนชาวบางกะปิมาช้านานตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สามอย่างที่บอกมา ด้านหลังอาตมาภาพมีพระพุทธรูปที่เป็นที่เคารพสักการะบูชา ของชาวบางกะปินะมีตำนานเล่ามาตั้งแต่สมัยสร้างวัดใหม่ๆในยุคแรกๆว่า เป็นพระที่ลอยตามคลองแสนแสบตามคลองมาแล้วก็มาหยุดอยู่ที่ หน้าวัดนะชาวบ้านชาวชุมชนหัวไผ่ในยุคนั้นได้อารัธนานิมนต์นะหรือว่าอัญเชิญขึ้นมาจากน้ำแล้วก็มาประดิษฐานในพระอุโบสถเรียกว่าหลวงปู่สุโขทัยเป็นพุทธรูปปางมารวิชัย นะฉะนั้นเราท่านทั้งหลาย มีโอกาสก็เรียนเชิญเจริญพรได้แวะเวียนมาเยี่ยมวัดศรีบุญเรืองนะจะมาทางใดก็สะดวกนะถ้ามาทางรถถ้าจะเข้าวัดก็ที่ซอยรามคำแหงร้อยเจ็ดนะส่วนหากท่านใดสะดวกในการเดินทางทางเรือนะวัดศรีบุญเรืองก็เป็นป้ายสุดท้ายและก็เป็นป้ายเริ่มต้นเป็นจุดเริ่มต้นในการเดินทางทางเรือเพื่อที่จะไปทางฝั่งข้างในไปจนถึงภูเขาทอง หากว่าเดินทางจากฝั่งทางโน้นมาวัดศรีบุญเรืองก็จะเป็นสถานีสุดท้ายก็สะดวกในการมาทำบุญสุนทานจะทำบุญด้วยวิธีใดๆก็ตามแต่สามารถมาได้หากว่าทางเส้นเสรีไทยนะก็สามารถเดินทางด้วยด้วยรถไม่ว่าจะวิธีการใดๆก็สามารถมาได้ก็เจริญพรเรียนเชิญเราท่านทั้งหลายรู้จักวัดศรีบุญเรืองโดยประมาณขอเจริญพร